ขึ้นไลฟ์แล้วไม่กล้าไลฟ์ต่อกลัวทะเลาะกันเมื่อกี้ก็ตั้งท่าจะต่อยมวยตอนนี้ก็เลยจะทำเป็นคลิป ทำเป็นคลิปทำความสะอาดทำเป็นคลิปอัดคลิป อัดคลิปอัดคลิป อัดคลิปเดี๋ยวเวลามันต่อยกันแม่ก็ตัดออกแฮ่เพราะแม่กลัวติดเหลืองใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม แม่ก็จะทำความสะอาด สนุกสนานกันเหลือเกิน เดี๋ยวแม่ไม่ดูน้องๆเลยไม่ดูแลน้องๆเลยโอ้ยทำไมกันขนาดนี้แสดงว่าเล่นกันอย่างมีความสุขใช่ไหมเดี๋ยวกั้น ตรงนี้หน่อย ถ้าหลุดไปหมดแล้วของบ้านแล้ว ไอ้อย่ามากินก้านไม้กวาด อย่ามากินก้านไม้กวาด อย่าหยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวจะตามเดี๋ยวจะตาม อันนี้ผูกไว้มันก็หลุดทำที่จิตสงบจิตสงบใจให้น้องเดี๋ยวมันก็หลุดเพราะมันเล่น ทำไว้ ทำไว้ โอ้โหขยับออกมา เอาไงเอาไงเอาไงกัน ตรงไหนก็มีแต่ ฝุ่นอ่ะไม่ตายแสดงว่าโอ้ฝุ่นเยอะมาก เยอะมากเลย เยอะมาก ที่ของเล่นสุดโปรด เก็บก่อนเก็บก่อนรกขนาดนี้ สรรหามาให้เล่นเองช่วยไม่ได้ นะเราเป็นคนสรรหาให้เขาเล่นเองเขาเลี้ยงแบบปิดก็ต้องให้เขาแบบสนุกสุดๆอ่ะเขาจะได้ร่าเริงเขาจะได้แจ่มใส เขาจะได้แจ่มใส ลบได้ก็เก็บได้แล้วเดี๋ยวมันก็ลบได้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ปิดก่อนปิดก่อน ยิ่งเวลาเราฝากแล้วมันก็จะเป็นกองเขาก็ยิ่งมาตะกุยยิ่งกระจาย หนู หนูหนู จ้องจ้อง จ้อง เนี่ย แก้เครียดแก้เครียดรับเล็กกำลังแก้เครียดใช่ไหมน้องนัทน้องนัทจ๋า เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู เปิดประตู อ้าวนะเห็นไหมจ้องกันแล้วจ้องกันแล้วจ้องกันแล้ว จ้องกันแล้ว จ้องกัน ฝากกอง ตรงนี้เก็บนะถ้าไม่รีบเก็บแล้วเดี๋ยวพวกจะมากระจาย หนุกหนานกันแล้วสิพวกเธอน่ะ พวกเธอแม่ปัดหิมะออกหน่อย แม่ปัดหิมะออกให้สร้างหิมะอย่าสร้างไปเลยเนี่ยรับเล็บมองเห็นไหมลองรับเล็บรับไปเลย เก็บหิมะไปให้ไปรับเล็บ ช่องเล็กไป ทำช่องให้ใหญ่ๆ ช่อง ขณะที่เรากำลังฝากอยู่เขาก็กำลังสร้าง เก็บขวดอะอยู่ในห้องนะเก็บขวดไม่เป็นไรจัดไปจัดไปจัดไป เอาเลย ว้าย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  เอาเปิดประตูให้ อ่ะเชิญรับไปต่อรับไปต่อรับไปต่อ ตามสบายได้ตามสบายโอ้มีหิมะขึ้นอยู่บนหัวด้วยปัดหิมะลงหน่อย แน่มาแทงไม่ปาดเนี่ยจะโดนเนี่ยจะโดนนั่นละเนี่ยจะโดน อุ้ยไม่อยากให้เห็นมันเลอะมันเลอะมันน่าเกลียดน่าเกลียดน่าเกลียด เยอะ เยอะทำไมซึมซึมฮะทำไมซึมซึมเยอะ นางขี้ประตู นางขี้ประตู ยุยุเป็นไรอ่ะยุยุ ยุสตรอเบอรี่อ่ะ ยุทำเป็นแบบอุ้ยทัวพอแม่เผลอนะเห็นสักไม่อยากจะพูด ไม่ใช่แม่เผลอถ้าลูกหมูเผลอถ้าลูกหมูเผลอมันก็จะตก ไม่ใช่แม่เผลอลูกหมูไอ้ลูกหมูมันเผลอนั่งเผลออยู่นี่นะตอนรับไอ้ยุตบเลยอ่ะนี่ก็ทำเป็นอยู่ต่อหน้าแม่ทำแอปแล้ว ทำเป็นแอป น้องนัทน้องนัทกินข้าวมาเดี๋ยวแม่ใส่ถุงนี่ให้ ใส่ถุงหมูให้ซื้อหมูแก้วมาปั่น นะไปดู นะ มา วันนี้ก่อนอย่าดื้อสิกินข้าว ไม่มีปลาเลย มีปลาถูก <coughs> ที่โรงเรียนมันกินยาก โรงเรียนมันกินยาก เอากินไปเลยมีอะไรกินไปเลย ไปกินน้ำจิ้มก่อน เศษนี้มันมีเศษอาหาร เศษอาหาร ปลาตัวเล็กตัวน้อย ยุกินเบาๆหน่อยยุเป็นผู้ดีหน่อยยุ เป็นผู้ดีหัดมีคุณสมบัติผู้ดีหน่อยยุ กินเบาๆหน่อย